สนับสนุนโดยครีมเปลี่ยนสีผม ดีแคช ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ครับในช่วงนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นศิลปินเสียงนุ่มมากอยู่ในวงการคร่ำหวอดมากว่า
ค่ะ
12 ปีครับแล้ววันนี้นอกจากจะมีเพลงเพราะๆมาฝากกันแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมาอัปเดตครับว่าเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ในรอบ 7 ปีของเขาด้วย
ค่ะ 12 ปีที่ผ่านมานะคะ มีแต่ผลงานคุณภาพค่ะ ขอเชิญพบกับคุณพลพลได้เลยค่ะ
เมื่อเธอไม่อยู่ หรือฉันต้องไป ในความเคลื่อนไหวบางครั้งก็มีคิดมากไปบ้างก็เพราะว่าห่วง เมื่อเราต้องหา เวลาอ้างว้างอยากรู้ว่ายังมีเรา ไม่ใช่ว่าห่วงแต่เหงา อยากให้เข้าใจ โอ้ เพราะไม่เห็นหน้า ถึงโทรมาบ่อย ก็ยังน้อยๆได้ยินเสียงพอให้เหงามันคลายเพราะโลกมันกว้างเพราะทางมันแสนไกล จะอยู่ตรงไหน ไม่เหมือนที่เรามีเรา ไม่ใช่ว่าห่วงแต่เหงา อยากให้เข้าใจ กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่งให้ใจได้อุ่นใจ อยู่ห่างขนาดนี้คิดถึงกันบ้างไหม กอดบ่อยๆได้ไหม หากใจเธอเหงาเหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าฝั่งนี้กอดได้ฝั่งนู้นไม่ให้กอดครับ
โอ้
<laughs> ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่รายการ Star Stage ครับคุณพลพลพลกองเสงคร
ค่ะ เยั
บ
สวัส้ดีครับ
ค่ะและช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยครีมเปลี่ยนสีผม D-Cash เมืองไทยประกันชีวิตและชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินค่ะ ตอนนี้พี่พลพลกำลังมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในรอบ7 ปี
ครับผม
คอนเสิร์ตอะไรคะ
ก็เป็นคอนเสิร์ตพลพล on Stage รวมพลคนน่ากอด
โอ้โห
นี่
มีใครบ้างคะบนเวทีที่น่ากอดมาร่วมแจม
น่ากอดนะครับสองหนุ่มนี้น่ากอดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีมอสปฏิภาณ
โอ
นี
นะครับ
่
แล้วก็มีคุณตุ้ยธีรพัฒน์
้
โอ้โห
ค่ะ
นะฮะ
ดูอบอุ่นทั้งคู่เลย
นะครับผม
แล้วก็รวมถึงคนหน้ากอดคนนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วพี่พลเวลาไปไหนทุกคนจะบอกว่าแบบ
ค่ะ ใช่ ดูอบอุ่น
ดูหน้ากอดคือด้วย character เขาบุคลิกเขาแล้วก็เสียงนุ่มๆแล้วก็เพลงที่เขาออกมาอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนเด็กๆแย่งกันอุ้มนะครับ
แล้วมีสาวๆที่น่ากอดไหมบนเวที
ฝั่งสาวๆดีว่าเสียงดีน่ากอดมากนะครับเสียงเพลงเขาน่ากอดนะครับน้องนิวจิ๋ว
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะแล้วก็มีน้องแก้มเดอะสตาร์นะครับ
นี่พี่อยากกอดแน่
แล้วก็มีน้องตุ๊กกี้ครับ
ๆโอ้
โอ้โห ไอ้สิ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยวาไรตี้ดูเหมือนคนเยอะ
ครับผม
ก็คือสรุปแล้วจัดเนี่ยให้คนอื่นโชว์ไป
ครับผมก็ไปดู
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
<laughs> งั้นรายละเอียดคอนเสิร์ตเลยครับที่ไหนอย่างไร
26 มกราคมนะครับแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น
ค่ะ
8 นะครับตอนนี้จองตั๋วได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ครับ ครับผมนะครับ
วันนี้นะคะเราสองคนมีดอกไม้สวยๆจาก Miss Unity Flower มอบเป็นกำลังใจให้กับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
และไหนๆครับแวะเวียนมาที่ Star Stage ทั้งทีนะครับเพลงเดียวไม่พอ
ใช่
ขออีกสักโชว์หนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับก็เลยรวมมาเป็นกระเทียมมัดเลยนะ <laughs> ก็จะมัดมาให้ฟังเพลง เก่าๆที่รู้จักกันตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็
รับรองว่า
ค่ะ
คือว่า
ร้องตามงั้นคืนเวทีให้กับพี่พลช่วยถือดอกไม้คืนมาให้ไหม
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมนะครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะค่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ เธองามเหลือเกิน เธองามซึ้งตากว่าใคร ว่าที่ฉันจะฝันจะเคยใฝ่มากมาย คนเดียวที่มี คนเดียวที่ดีกว่าใคร ก็ไม่คิดชีวิตจะมีได้ ก็รักเธอไปด้วยใจ วันใจ คนเดินถนน คนหนึ่งมันจะทำเธอซึ้งจะเป็นสุข ได้สักเท่าไหร่ แค่เพียงดอกไม้ริมทางเธอจะมองมันสวยถึงเมื่อไร เมื่อไรไม่รู้ จะเกิดอะไรกับฉันแม้สักวันเธอได้เจอใครบางคน คนที่พร้อม ที่ดีกว่าคนคนนี้ ที่รักเธอ เข้าใจดีที่เธอจากฉันไป ก็เมื่อเธอเจอใครที่ดีกว่า จะกังวลทำไมคำสัญญา ฉันไม่เคยจะโกรธจะโทษใคร ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน ฝากบอกใครคนนั้นฉันเข้าใจ ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร ฉันก็ยังภูมิใจที่รักเธอ ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที ขอให้รักยืนยาวให้เธอกับเขาโชคดี อย่าให้มีใครอีกเลยต้องเจ็บช้ำ ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน ฝากบอกใครคนนั้นฉันเข้าใจ ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร ฉันก็ยังภูมิใจที่รักเธอ หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง
โชว์ลีลาอลังการ